จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและศึกวันลุมพินี ห้าสิบเก้า นะคะ คืนนี้อัดแน่นกันด้วยคู่มวยมันแลกอาวุธกันไม่ยั้งนะคะ ทั้งสิ้น สิบสอง คู่ค่ะ คู่เอกนำรายการ ยามีน พีเคแสนชัย มวยซ้ายดุดันจากชลบุรีกลับคืนสังเวียนในรอบ เจ็ด เดือน ขอท้าชิงชัยไฟท์ที่สอง กับโจอาคิมอูรากี จอมหมัดพลังแกร่งสัญชาติฝรั่งเศสแอลจีเรีย โดยจะปะทะกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นัตถิวิชาสมังมิตังไม่มีมิตรใดเทียบเปรียบความรู้
และปิดท้ายวันนี้นะคะ ไปชมภาพทัศนียภาพที่งดงามของทะเลเมฆที่ลอยปกคลุมภูเขาหิมะในแคว้นปกครองตนเองไห่เป่ยมณฑลชิงไห่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิก่อให้เกิดความสวยงามตามธรรมชาติที่สุดตระการตาราวกับภาพวาดเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ